วันนี้เอาใจสาวๆนะคะที่ชอบทานซาลาเปาแต่ว่ามีวิธีลัดนะคะทำได้รวดเร็ว โดยที่เราใช้แป้งสำเร็จรูปนะคะแบบนี้ค่ะ แป้งซาลาเปาแบบนี้นะคะที่อเมริกาเขามีขายนะคะตามร้านเวียดนามถ้าเพื่อนๆผ่านไปแถวที่เป็น แหล่งที่เป็นตลาดสดนะคะตลาดของเวียดนามก็ลองดูนะคะจะต้องมีประมาณนี้ติดอยู่ในร้านนะคะซึ่ง เรียกว่า1ห่อก็ทำทานได้เยอะพอสมควรนะคะเดี๋ยวน้องจะสาธิตวิธีการผสมแป้งนะคะให้เพื่อนๆดูนะคะ เขาจะใช้ตัวเนยขาวนะคะ เนยขาวแบบนี้นะ ก็เดี๋ยวน้องจะใช้เนยขาวนะคะใช้นมสดค่ะผสมแล้วก็น้ำตาลทราย แล้วก็อัตราส่วนที่เขาระบุไว้นะคะก็จะใส่ ตัวนมสดนะคะ1ถ้วยตวงค่ะแล้วก็มี น้ำตาลทรายค่ะครึ่งถ้วยนะคะ แล้วก็1ช้อนโต๊ะเพื่อนๆจะใช้น้ำมันพืชก็ได้หรือจะใช้ตัวที่เป็นเนยขาวนะคะแต่หน่องเลือกใช้เนยขาวนะคะเพราะว่าไม่อยากใช้น้ำมันพืชนะก็เดี๋ยวเรามาใช้ส่วนผสมไม่ต้องร่อนแป้งเลยเรียกว่าเปิดมาปั๊บก็ ผสมได้เลย เทแป้งลงไปเลยค่ะ แล้วก็ น้ำตาลทรายนะคะครึ่งถ้วยตวง ง่ายมากๆเลยอ่ะคือสำหรับ เพื่อนๆที่ อยากจะ ทำนะคะทำซาลาเปานะหน่องว่ามันก็ โอเคหน่องทำไปแล้วแหละหน่องเคยทำไปแล้วครั้งหนึ่ง เนี่ยค่ะ1ถ้วยครึ่งถ้วยครึ่งถ้วยตัวนี้ครึ่งถ้วยค่ะน้ำตาลทรายครึ่งถ้วย แล้วก็ นมค่ะนมสดตัวนี้1ถ้วยตวง ลองเขย่านมเรียบร้อยแล้วนะเราก็ตวงไปเลย พักแป้งไม่นานด้วยนะคะพักแป้งแบบว่าไวมากๆเลยค่ะ เขาให้พักแป้งประมาณ 15-20 นาทีแล้วก็ห่อไส้ได้เลยนะ เราจะผสมตรงนี้ก่อนนะคะตัว ที่เป็นนมน้ำนมนะคะนมสดกับน้ำตาลทรายแล้วสุดท้ายเดี๋ยวเราจะตวงเนยค่ะใส่เข้าไป ง่ายมากเลยอะแล้วก็ สำหรับ คือเพื่อนๆทำซาลาเปานะ เก็บแช่แข็งไว้ได้ อยากทานเมื่อไหร่ก็มาอุ่นไมโครเวฟนะคะ ในคลิปก่อนนั้นที่หน่องเคยลงวิธีการทำซาลาเปานะคะ ด้วยแป้งที่เราผสมเองอะ่ะ เราจะต้องมียีสต์ด้วยนะคะในการผสมแล้วก็เวลาที่เราผสมนะคะ ที่พักแป้งอ่ะค่อนข้างจะนานกว่า อันนี้มันเป็นแป้งสำเร็จรูปนะคะ ไวมาก 15-20 นาทีอ่ะเราห่อแป้งห่อไส้ได้ละ นะคะ แป้งได้ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวหน่องก็จะเติมเนยขาวนะคะ เนยขาวประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ ก็ ใส่เข้าไป เกินได้นิดหน่อยนะคะไม่เป็นไร ไม่ต้องมีเครื่องผสมแป้งก็ทำได้นะคะ แต่จริงๆแล้วน่ะตัวที่เราผสมใน รอบที่ว่าหน่องทำคลิปที่แล้วนี่ค่ะที่เป็นซาลาเปานะคะที่เราผสมแป้งกันเองอ่ะก็ใช้มือนวดได้แต่ว่าเหนื่อยหน่อยนะคะ <laughs> ใช้แรงออกแรงเรียกว่า <laughs> ก็เหนื่อยอ่ะ ถ้ามีเครื่องมันก็ทุ่นแรงไปได้เยอะเนี่ยค่ะ นวดแบบนี้นะคะกดเข้าไป เวลาเรานวดแป้งไม่ว่าจะทำขนมหรือว่าซาลาเปาขนมปังอะนะขนมปังหรือซาลาเปาพวกเนี้ย มันต้องใช้แรงงานเยอะอะ เดี๋ยวเอาเนยหลบไปก่อนเดี๋ยวพอแป้งได้ที่นะ เดี๋ยวหน่องก็นวดเขาได้ที่แล้วหน่องจะคลุมเขาไว้เลยปิดเอาไว้ในนี้นะคะ ก็รอแป้งเขาอืดตัวขึ้นมาเซ็ตตัวขึ้นมา วิธีนวดแป้งนะพวกซาลาเปาหรือขนมปังเนี่ยเราต้องนวดแบบนี้ค่ะ กดเข้าไป ได้ละ เขาเริ่ม ไม่ติดภาชนะเรานะคะ ได้แป้งแล้วนะคะ เราก็จะมีซาลาเปานึ่งเก็บไว้ทานเองหน่องจะแพ็คไว้ก่อน จะปิดพลาสติกแรปนะ เดี๋ยวหน่องก็ ค่อยมา ห่อไส้กัน เราจะทำซาลาเปาไส้หมูแดงกันนะคะ ก็เป็นวิธีที่ เรียกว่าลัดขั้นตอนเนาะเรามีแป้งสำเร็จรูปแบบนี้ก็จะง่าย แล้วก็ ไส้หมูแดงเพื่อนๆสามารถที่จะผัดเก็บไว้เยอะๆได้นะ เก็บแช่ช่องแข็งเอาไว้นะคะ พออยากทานเมื่อไหร่เราก็มาผสมแป้งแล้วก็ห่อไส้กัน รับไว้แบบนี้ค่ะประมาณ 15-20 นาที เดี๋ยวเรามาห่อกันค่ะ ห่อไส้นะ ไส้หมูแดงนะวันนี้ ทำซาลาเปาไส้หมูแดง ได้แล้วนะคะ แป้งที่เราหมักไว้นะ หน่องก็ทิ้งไว้เกินประมาณเกิน 20 นาทีแล้วแหละ เดี๋ยวเราจะมาแบ่งเขาเป็นก้อนๆนะคะก็ เราก็จะได้ห่อไส้หมูแดงกันนะคะ แป้งก็นุ่มนะคะ ทุกลูกเลยถือว่าเป็นสูตรแป้งสำเร็จรูปนะคะ ที่ใช้ได้เลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเรามาดูไส้ข้างในกันนะคะหน่องจะแหวะไส้ให้เพื่อนๆดูนะคะ ไส้หมูแดงนะคะ สไตล์แบบไทยๆเป็นหมูแดงที่รสหวานนำค่ะ ต้องขอโทษเพื่อนๆด้วยนะคะ ในวิดีโอนี้หน่องเน้นในการสอนทำแป้งสำเร็จรูปนะคะ จึงไม่ได้มีวิธีการทำไส้หมูแดงให้เพื่อนๆได้ดูนะคะ เอาไว้เดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้หน่องต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วละค่ะ บ๊ายบายค่ะ